ต้นขาด้านด้านหน้าที่แข็งแรงนะคะ narrow squat ก็คือลงไปแบบนี้ให้ต้นขาตึงเข่าชิดเข่าชิดนะคะ นับหนึ่งดูนะคะเข่าตั้งฉาก พุ่งก้นไปลงได้แค่นี้แหละเพราะว่าเราเป็น narrow นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าต่อไปนะคะอ้าขาให้กว้างนะคะดูนะคะอ้าขากว้างแบบนี้นะคะอ่าดูการโยกนะคะดึงสะโพกไปข้างหลังนะคะและอ้าขาให้กว้างนะคะเสร็จแล้วแทงนะคะดูแทงปุ๊บ ปุ๊บ ขึ้นหนึ่งนะคะทำทั้งหมดสิบทีอ้าขากว้างหนึ่งกว้างสองนะคะออกไปเหนือหัวไหล่ออกไปโยกไป ก้าวขาออกไปให้เลยหัวไหล่พุ่งก้นไปด้านหลังนะคะลงไปต้นขาด้านในตึงแทงหนึ่งสองขึ้นนับหนึ่งหนึ่งสองขึ้นนับสองหนึ่งสองขึ้นนับสามหนึ่งสองขึ้นนับสี่หนึ่งสองขึ้นนับห้าหนึ่งสองขึ้นนับหกหนึ่งสองขึ้นนับเจ็ดโอ้โหพื้นลื่นมาก แปด เก้า สิบ ต่อไป เอาขานะคะรับมาข้างหน้า นับหนึ่ง นับสองเลื่อนตัวไปด้านหลังให้เข่าหน้าตั้งฉากแล้วลงนับหนึ่งดูนะคะอีกรอบ ทำผิดกันเยอะแล้วเข่าเจ๊งนะคะส่วนใหญ่ลงอย่างนี้ อันนี้ผิด ดูดีๆดูลำตัวให้ดี one step two step แค่นี้ก็ได้แล้วเลื่อนตัวมาด้านหลังเข่าตั้งฉากข้อเท้าดูตัวเลื่อนอย่างนี้นะคะไปหนึ่งสองสามลงไปอย่างนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เสร็จแล้วสลับข้างบ้าง one step two step นะคะไม่แคบนะคะเสร็จแล้วเลื่อนตัวมาด้านหลังเข่าตั้งฉากเสร็จแล้วย่อลง นับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าแล้วสิบ จบนะคะที่ เซตที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะมีเสริมท่าอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยอ่าให้พักขากันแป๊บหนึ่ง ให้พักขากันแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เตรียมตัวเดี๋ยวเตรียมเข้าเซตที่สองนะคะอ่ะตอนนี้ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อุปกรณ์กีฬาไม่พร้อมนะคะ ให้ ให้ไปหาขวดน้ำหรือดัมเบล หนึ่งจุดห้า ลิตรมาได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ โอเค ปึ๊ช อ่ะ เตรียมตัวเซตที่สองตามกันมา เดี๋ยวโค้ชเห็นข้างหน้านิดหนึ่ง อ่ะ ดูนะคะ อ่าโอเค ต่อไปนะคะเซตที่สองมาอย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวแบตหมด <laughs> อ่ะ พร้อมหรือยังการที่แบบจะเล่นขาให้ไม่เพลเราต้องเต้นเล่นเล่นขาหน้าขาในนะคะแล้วก็ขาหลัง เล่นให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเซตที่สองนะคะเราจะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าบ้างเก็บส่วนอื่นๆบ้างนะคะ อ่ะเตรียมตัว ดัมเบลมา เราจะลูดแข้งดูนะคะ เข่าอะตั้งฉากกับข้อเท้าไว้ แล้วเราก็ลูดไปตรงๆหลังตรงไว้คือถ้าหลังค่อมนะคะลูดไปปุ๊บเอ็นขาหลังไม่ตึงถ้าใครหลังโก่งอย่างนี้คือผิด เอ็นขาหลังจะไม่มีทางตึงสิ่งถ้าอยากให้ข้างหลังตึงบริหารต้นขาหลังด้วยนะคะแล้วขึ้นมาถึงก้นได้เลยนะคะอันนี้ท่านี้คือต้นก้นกับต้นขาเราจะต้องหลังตรงเป็นกระดาษแล้วเราก็ลูดไปตรงๆคุณจะรู้สึกว่าลงแค่นี้นะคะเอ็นขาหลังตึงมาก เอ็นต้นขาหลังตึงมากอ้าวลูดลงไปสิบ หนึ่งขึ้นมาขมิบ ลูดลงไปตรงๆให้เอ็นตึงไม่ต้องรีบ สอง ลูดลงไปตรงๆสามหลังตรงไม่โก่งนะจ๊ะสี่ ไป ห้าถ้าเซตสองเปลี่ยนท่านะคะหกนะคะรวดเดียวนะคะวันนี้โดนสิบท่าเจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเป็นไงท่านี้ไม่ได้ยากนะคะแต่ว่าได้ต้นขาหลังที่แบบไม่เหมือนเซตที่หนึ่งต่อไป เน้นนะคะเน้นได้ต้นขาแบบว่าทั้งขาต้นขาหน้าต้นขาหลังเลยนะคะเอาดัมเบลไว้ที่ไหล่นะคะถือนะคะคืออย่าห่อคือถ้าห่ออย่างนี้คุณจะไม่ได้กล้ามเนื้อแขนยกขึ้นไป แล้วคาไว้ให้รู้สึกว่าออกแรงยกเสร็จแล้วดูนะคะโค้ชไม่ได้แบบลงไปอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ผิดแบบจิ้มไปเล็กน้อยเนี่ยจิ้มขาไปเล็กน้อยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผิดนะคะเราจะต้องลูดขาไปไกลๆเพื่อที่ต้นขาหน้านะคะเข่าตั้งฉากกับข้อเท้านะอ่ะทำด้านหลังให้ดูแล้วเราเรามาดูด้านหน้ากันอ่ะ curtsy lunge นะคะดัมเบลถืออย่าห่ออย่าห่อแขนไม่เอานะคะไปลูดขาไปไกลๆย่อลงเข่าตั้งฉากกับข้อเท้านะคะอันนี้เข่าจะไม่เจ็บนับหนึ่งนะคะไปอีกข้างสังเกตเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเข่าไม่มีเจ็บแน่นอนสอง ไป สาม ไป สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ไป เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปนะคะ squat นะคะ กลับมีที่ท่า squat แต่เราจะ press ขึ้นไปด้วยนะคะถือดัมเบลห้ามถือตกตกศอกหนีบแนบลำตัวอย่างนี้ผิดถือเอาไว้นะคะเราจะ squat ด้วยการพุ่งก้นลงไปย่อลง ดู step ที่หนึ่งพุ่งก้น step ที่สองม้วนลง ขึ้นมา press พร้อมขมิบก้นแบบนี้ อ่ะดูกันทันไหมเตรียมตัว อ่ะสิบครั้ง ไปพุ่งก้นม้วนลงขึ้นขมิบก้นพร้อม press นับหนึ่งฮึบ สอง ฮึบ สาม พุ่งลงปุ๊บสี่อย่าลืมขมิบก้นด้วย ห้า ฮึบ ฮึบหก ฮึบฮึบเจ็ด ฮึบฮึบแปด ฮึบฮึบเก้า ฮึบฮึบสิบ อ่ะเป็นไง <laughs> ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปนะคะดูกัน อ่ะ one step two step อ่ะพื้นมันลื่นนะคะโค้ชจริงๆโค้ชอยากจะ side lunge นะคะแต่พื้นมันลื่นมากเลย side แล้วต้องแหกแน่เลยเนี่ยอ่ะลอง side สิบทีนะคะคือถ้าพื้นมันลื่นขามันจะแหกอ่ะสิบทีเท่านั้น one step two step พุ่งก้นไปด้านหลังนะคะดัมเบลถ่วงน้ำหนักอยู่ด้านหน้าถือนะคะไม่ปล่อยตามมีตามเกิดถือไว้นะคะก็คือออกแรงยกเสร็จแล้วโยกสะโพกไปต้นขาด้านในตึงขึ้น มานับหนึ่งโยกสะโพกไปด้านหลัง เข่าตั้งฉากกับข้อเท้าต้นขาด้านในตึงเข่าตั้งฉากขึ้นมาสอง ทำถูกกันยังเนี่ย <laughs> อ้าวพุ่งก้นแยกขา นะคะอ่ะสามไป สี่ ห้า หก พื้นเลื่อนนิดหนึ่งเจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปดูนะคะ ดัมเบล ถือไว้บนหัวไหล่นะคะเสร็จแล้วนะคะทิ้งสะโพกลงไป อันนี้คือแบบ อ้ากว้างนิดหนึ่งนะคะอ่าเกือบจะซูโม่สควอตเสร็จแล้วยกขาเก็บน่องนับหนึ่ง ไป สอง ไปดัมเบลถือไว้สามอันนี้เก็บน่องด้วยนะคะสี่ต้นขาก้นน่องห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบ ห้าท่าเซตสอง ท่าตอนนี้นะคะท่าเล่นก้นต้นขา ไปแล้วสิบท่าอ่ะให้พักกันนิดหนึ่งนะคะความยากอยู่ระดับไหน ความยากอยู่ระดับไหน แจ้งกันนิดหนึ่งอ่ะทั้งหมดสิบท่าคุณคิดว่าวันนี้คุณฟังแล้วคุณ เข้าใจและทำถูกทั้งหมดกี่ท่า อืมเขียนกันมา พักดื่มน้ำกันนิดหนึ่ง เอาเขียนกันมา สิบท่าทำถูกกี่ท่า อ่ะเขียนกันมา ทำถูกทำไหวกี่ท่าเขียนกันมานะคะเดี๋ยวโค้ชกินน้ำนิดนึง อือหือ ไม่รู้ว่าเซตที่หนึ่งกับเซตที่สอง ท่าต่างกันหมดเลยไม่รู้ว่าเซตไหนยากกว่ากันนะคะอ่ะเซตสามเราจะรีมิกซ์ท่าเซตหนึ่งกับเซตสองเข้าด้วยกันนะคะ อืม โค้ชจะบอกว่าท่ากลุ่มพวกนี้ เป็นกลุ่มเป็นท่าที่แบบลดเซลลูไลท์เช่นกันนอกจากได้ก้นต้นขาต้นขาด้านในต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังได้ก้นแล้วจะเป็นท่าลดเซลลูไลท์ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกินน้ำให้เยอะๆงดเค็ม งดเค็มงดแซบอีหลีงดของหมักดองของแปรรูปที่มีโซเดียมสูงไม่งั้นนะคะขาข้างหลังเนี่ยมันจะเรียบเนียนแบบนี้ไม่ได้นะคะมันจะเป็นคลื่นเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มไม่สวยนะคะประมาณนั้นเลยแล้วก็การนั่งไขว่ห้างนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิมีการให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะน้ำใต้ผิวไหลเวียนไม่สะดวกก็เป็นปัญหาหลักของการมีเปลือกผิวส้มเช่นกันนะคะอ่ะสิ่งวิธีแก้คือ อาหารที่โค้ชบอกว่าอย่ากินเยอะรวมทั้งคาเฟอีนด้วยการกินคาเฟอีนจะต้องกินน้ำเปล่าเยอะๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะไตถ้าทำงานไม่ smooth นะคะทุกอย่างนะคะขับของเสียได้ไม่ดีนะคะจะเป็นผิวเปลือกเซลลูไลท์แน่นอนนะคะใครที่มีจะรู้ว่าวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ออกแต่ว่าเรามีเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับ สำหรับ member member บอกเลยนะคะสำหรับ member ที่อายุ ห้าสิบ หกสิบอ่ะเขาไม่คิดเลยนะว่าคือเขาศรัทธาโค้ชเนาะเขาก็กินตามที่โค้ชพูดเขากินพาสเล่มสองกระปุกเริ่มจางเลยใครอยากดูผลลัพธ์ member ก็ที่ที่แบบเอามาแชร์กันในห้องคือ member แชร์เองนะว่ามันดีมากไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะใครสนใจเซลลูไลท์นะคะเพื่อมี ผิวเอ่อเพื่อเอาผิวเปลือกส้มออกขาเรียบเนียนใส่ขาสั้นก็สวยใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้เป็นได้ทั้งคนผอมคนอ้วนนะคะเซลลูไลท์ไม่ได้เกิดเฉพาะคนอ้วนนะคะใครที่แบบหมดปัญญาในการเอาออกก็แล้วนะคะวิ่งกันแล้วกินน้ำกันแล้วนะคะก็มากินพาสเลมกันนะคะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะสนใจถามได้ สนใจพิมพ์ เซลลูไลท์มาเขียนยังไงก็ได้โค้ชอ่านออกสนใจให้พิมพ์ว่าสนใจตัวเซลลูไลท์แค่นี้จบนะคะมาเซตที่สามกัน ไม่ใช่ว่ากินพาสเล่มแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงการกินนะคะโดยเฉพาะตำปูปลาร้าของหมักดองตัวดี เลยนะคะมันจะออกช้ามากนะคะช่วงเอาเซลลูไลท์ออกหยุดกินนิดนึงหรือก็กินให้จางๆบางๆด้วยไม่งั้นก็คือมันออกช้านึกออกไหมมันออกก็ออกอยู่หรอกมันช้านะคะตามนี้เลยของหมักดองตัวดี number one ของแซบ number two บอกได้เลยนะคะแล้วก็การนั่งไขว่ห้างนั่งพับเพียบต้องเปลี่ยนอิริยาบถด้วยอ่ะต่อไปเซตสามนะคะเราจะเอาท่านี้นะคะขึ้นมาขมิบก้นนับหนึ่งไม่สอนแล้วนะคะเพราะสอนในสองสองเซตแรกแล้วสอง สิบห้าที สาม สี่ ห้า ถ้าใครแบบหลังไม่ตรงเป็นกระดานนะคะไม่มีทางที่เอ็นขาหลังจะตึง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดขมิบก้นกันด้วย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปนะคะเราจะเอาดัมเบลนะคะไว้ที่ไหล่แบบนี้นะคะแล้ว squat แบบ bump bump เพาเขาเรียกว่าเพานะคะคือ bump ไปสองทีแล้วค่อยยกขึ้นนะคะสิบห้าทีไป bump bump ยกหนึ่งขมิบก้นด้วย bump bump ยกสองศอกอย่าหนีบตัวนะคะศอกไม่ตกไม่เอาถือไว้นะ สาม สี่ ห้า หก จะรีบโทรหาป้าซ่อมคอมด้วยเลยเจ็ดเดี๋ยวเขานอนอ่าไม่รู้ แปดมันจะได้เทสไงลูก
จะเข้าไปซ่อมยังไงอ่ะ
เก้า สิบ
เข้าไปตอนนี้ไม่วะ
สิบเอ็ด อ๋อนั่นก็รอรอสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าท่านี้ไม่มีในสิบท่าแรกนะคะต่อไปนะคะดัมเบลยังคงอยู่ข้างบนนะคะดัมเบลมาช่วยโหลดน้ำหนักนะคะทำให้เพิ่มแรงต้านกล้ามเนื้อจะขึ้นไหวนะคะต่อไป วันนี้ต้นขาด้านในนะคะมาไม้ทันต้นขาด้านในต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังและก้น เก็บหมดมีน่องอยู่ท่าหนึ่งด้วยนะคะต่อไป อ่ะท่าที่สองไปแล้วนะคะต่อไปท่าที่สามเราจะทำ curtsy lunge นะคะ lunge ไปข้างหลังสอนแล้วนะ หนึ่ง สอง สามใครเข่าตั้งฉากนะคะไม่ได้จะเจ็บเข่านะคะผิดต้องลากขาหลังไปไกลๆสี่ ห้าย่อไปลากขาหลังไปไกล ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะสามท่าไปแล้วนะคะต่อไปท่าที่สี่จะกลับมาที่เก็บน่อง เก็บน่องอ่ะถือดัมเบลไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะอย่างนี้ก็ได้ค่าเท่ากันอ่ะถือไว้อย่างนี้เสร็จแล้วอ้าขาเท่ากับซูโม่นะคะ ย่อลงไปเก็บน่องนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าย่อลึกเลยต้นขาด้านในตึงหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคอ่ะให้พักขานะคะอ่ะอันนี้อาจจะแบบไม่ไหวกันนะคะสิบห้าทีสำหรับคนต้นขายังไม่แข็งแรงนะคะถ้าโค้ชพาทำเยอะ ให้ทำจำนวนครั้งที่คุณไหวไม่ต้องฝืนนะคะการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายจะทำให้คุณออกกำลังกายไม่ได้หลายวันเลยนะคะสู้ ออกเท่าที่ทำไหวตามสมรรถภาพร่างกายเดี๋ยวกลายเป็นว่าออกตามโค้ชแล้วก็โค้ชพาเดี้ยงแล้วก็ใครที่นอนไม่พอ เป็นลองโควิดอยู่ หลังป่วยร่างกายไม่ฟื้น จะมาไว้ ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์ ออกกำลังกายไม่มีทางสร้างกล้ามเนื้อได้เท่ากับออกฟรี อย่างที่สองของแถม การที่ร่างกายต้องการพลังในการซ่อมอยู่ อยู่โหมดซ่อมแซมอยู่ แล้วคุณดึงมาออกกำลังกาย ภูมิคุ้มกันตก ไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ เสียกับเสียคือเสียนะไม่เจ้าด้วยเสียด้วยฉะนั้นใคร ที่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้ fresh นะคะแฮงอยู่นอนไม่พอยังแบบไม่ฟื้นจากป่วยห้ามออกกำลังกาย หมดเลย นะคะไม่ว่าจะ weight training หรือ cardio เต็มที่ก็ได้ยืดยืดเหยียดนะคะใครขี้เกียจก็พอนะคะไม่ดึงร่างกายที่อยู่ในโหมดซ่อมมาออกกำลังกายเด็ดขาด นะคะอ่ะฟังกันด้วย ออกไปก็มีแต่เสียก็เสียนะอ่ะต่อไป ท่าสุดท้ายโค้ช จะให้ก้าว ไปข้างหลังนะคะ หลังถอยหลังเข่าตั้งฉากข้อเท้าขึ้นมานับหนึ่ง ถอยหลังเข่าตั้งฉากข้อเท้าสอง ล้างนะคะรีวดล้างสาม ดัมเบลยกไว้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใครไปสิบห้าไม่ไหวสิบพอนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า โห